ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการสั่งวัสดุ ที่เราจะมาใช้ในการก่อผนังหรือว่ากั้นห้องของเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งจำนวนปูนนะครับ กี่ลูกทรายกี่คิวอิฐกี่ก้อน หรือว่าใช้ต้องใช้หิน อ่ากี่คิวอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเราเนี่ยจะสามารถสั่งเองได้หรือเปล่า ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาใช้ในส่วนของวิธีการที่ผมเคยใช้ในการก่อ ในส่วนของห้องเก็บของของผมเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็สั่งวัสดุมาเอง แล้วก็ประสบการณ์ที่เคยในการจ้างช่างมาทำเกี่ยวกับการต่อเติมบ้าน ที่ผ่านๆมานะครับด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเชื่อแล้วก็เชื่อว่าถ้าใครดูคลิปนี้จนจบเนี่ยจะสามารถที่จะ ประเมินราคาคร่าวๆของวัสดุที่เราเราจะมาใช้ในงานของเรา แล้วก็สามารถที่จะสั่งวัสดุเนี่ยมาใช้เองได้โดยที่จำนวนหรือปริมาณเนี่ยจะไม่ขาดหรือว่าเกินเนี่ยไม่มากเกินไปนะครับผม ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่า ถ้าผมจะก่อห้องสักห้องหนึ่งนะ อันนี้ผมเป็นตัวอย่างคล้ายๆกับห้องเก็บของของผมเลยนะครับ ซึ่งเป็นห้องนะเป็นอ่าเป็นสี่อ่า สี่ด้านนะครับ ก่อขึ้นมาสี่ด้านนะครับ ก็คือผมจะกำหนดความขนาดของห้องก็คือด้านกว้างนะครับ แนวเนี้ยแนวสองกับสี่เนี่ยอยู่ที่สี่เมตรนะครับ แล้วก็ด้านยาวนะครับเนี่ยหนึ่งกับสามเนี่ยอยู่ที่ห้าเมตร ส่วนความสูงของแต่ละด้านเนี่ยผมกำหนดเป็นเลขกลมๆไปก็คือสองเมตรแล้วกันนะครับ ทีนี้ เป็นคำถามว่าถ้าเราจะทำเองเนี่ยนะครับ เราจะหาหรือว่าสั่งวัสดุต่างๆเนี่ยเท่าไหร่ดีนะครับ ถ้าเป็นขนาดห้องเท่านี้นะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ซึ่ง ก็สามารถที่จะดู ตามผมไปได้เลยนะครับ ว่าว่าเราจะสั่งหินอิฐปูนทรายต่างๆเนี่ยมาเท่าไหร่ดีนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่มีวิธีการคำนวณนะครับ แต่ว่าวันนี้ถ้าดูตามคลิปผมเนี่ยจะสามารถคำนวณจำนวนในการสั่งต่างๆ แล้วก็ประเมินราคาเนี่ยได้คร่าวๆนะครับ ต่อมานะครับ มันก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งถ้าเกิดเราไปจ้างช่างนะครับ เวลาเราจ้างช่างเนี่ยเขาก็จะมีบอกราคามาเป็นว่า ถ้ารวมทั้งค่าของค่าแรงด้วยนะครับ จะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน แต่ถ้าค่าแรงอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้ผมสมมุติเฉยๆนะ อันนี้อาจจะไม่ใช่ตัวอย่างของผม ในเรื่องของราคาอาจจะไม่ใช่ตัวอย่างตามของผมนะ นี่ผมแค่สมมุตินะครับ ดังนั้นถ้าเราดูจาก ข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าจ้างช่างเขาบอกมาแบบนี้นะครับว่าถ้ารวมค่าของค่าแรง สองหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าเป็นค่าแรงอย่างเดียวเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ดังนั้นเนี่ยเราก็สรุปได้ว่าช่างเขาเผื่อค่าวัสดุไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราก็เลยเป็นสิ่งที่เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้พื้นที่ขนาดเท่านี้นะครับในการก่อผนังเนี่ยมันใช้ค่าวัสดุเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งวัสดุที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับก็คืออ่าพวกอิฐพวก หินทรายหรือว่าปูนต่างๆเนี่ยมันถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่านะซึ่งคลิปนี้จะบอกได้นะครับว่าเราสามารถคำนวณได้ว่ามันถึง หนึ่งหมื่น จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับซึ่งวิธีการเริ่มต้นเลยนะครับวิธีการที่หนึ่งให้เราหาพื้นที่ของ ทั้งหมดเลยนะครับทั้งสี่ด้านก่อนนะครับโดยวิธีการหาพื้นที่ก็มาดูกันเลยมันจะไม่ยากนะพื้นที่เนี่ยเรามาดูกันอันแรกนะพื้นที่ด้านที่หนึ่งก็คือบริเวณนี้นะครับพื้นที่ด้านที่หนึ่งเนี่ย จากที่ผมบอกไปด้านนี้มันยาวห้านะครับแต่ความสูงของด้านมันคือสองเมตรนะครับดังนั้นพื้นที่บริเวณโซนนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือห้าคูณสองนะครับแล้วก็ประตูตรงนี้จะมีประตูด้วยนะที่ผมกำหนดให้ตรงนี้มีประตูซึ่งประตูเนี่ยผมกำหนดให้ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะความสูง หนึ่งจุดห้า คูณความกว้างอยู่หนึ่งเมตรแล้วกันนะครับ เอาเป็นเลขกลมๆไปนะนะประมาณนะครับดังนั้นการหาพื้นที่ก็จะได้สูตรตามนี้นะครับคือเอาพื้นที่ทั้งหมดก็คือห้าคูณสองนะครับแล้วก็ลบด้วยพื้นที่ของประตูนั่นก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณกับหนึ่งนะครับจะได้ออกมาที่ แปดจุดห้า ตารางเมตรนะครับต่อมาพื้นที่ที่สองนะก็คือตรงนี้จะมีหน้าต่างด้วยนะผมกำหนดตรงนี้เป็นหน้าต่างก็คือตรงนี้จะจะกว้างอยู่ที่สี่นะครับความสูงก็ที่สองเหมือนเดิมก็จะเป็นพื้นที่สี่คูณสองนะครับการหาคือเอาสี่คูณสองลบกับพื้นที่หน้าต่างนะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่เราไม่ต้องใช้ในส่วนของพวกวัสดุที่เราจะเอามาก่อนะครับนั่นคือเป็นพื้นที่หนึ่งคูณหนึ่งจะได้ออกมาที่เจ็ดตารางเมตรต่อมาเราต้องหาด้านที่สามกับสี่ด้วยครับด้านที่สามเนี่ยก็เหมือนกันนะครับจะเป็นห้าคูณสองนะครับแล้วก็ลบพื้นที่หน้าต่าง เหมือนกันจะได้อยู่ที่เก้าตารางเมตรส่วนพื้นที่ฝั่งที่สี่นะครับสี่เนี่ยก็ง่ายๆเลยไม่มีพวกหน้าต่างหรือประตูอะไรนะก็จะเป็น ความกว้างสี่คูณกับความสูงเลยนะก็เป็นสี่คูณสองก็เท่ากับแปดจากนั้นเราเอาพื้นที่ทั้งหมดนะครับมารวมกันก่อนนะครับก็คือทั้งสี่ด้านก็คือ แปดจุดห้า บวกเจ็ดบวกเก้าบวกแปดนะครับจะได้ออกมาที่สามสิบสองตารางเมตรอันนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะก่อทั้งหมดนะครับอันนี้ได้ละเราได้พื้นที่ละนะครับต่อมาเราต้องทำอะไรต่อนะต่อมาแบบที่สองขั้นตอนที่สองนะครับให้เราเนี่ยเลือกวิธีการที่เราจะทำแล้วก็เลือกวัสดุนะครับ ผมก็เลยอยากแนะนำให้กลับไปดู ที่ผมสรุปค่าใช้จ่ายของการก่อผนังหนึ่งตารางเมตรไปนะครับว่ามันใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต่อหนึ่งตารางเมตรซึ่งอันนี้จะเป็นเหมือน ข้อมูลที่สามารถจะให้เราเนี่ยสามารถเลือกวัสดุต่างๆเนี่ยมาใช้งานได้นะครับว่าเราจะใช้วัสดุอะไรราคาถูกสุดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของที่มาของตัวเลขที่เราจะต้องนำมาใช้ในการคำนวณ ในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะผมต้องอาศัยตัวเลขตรงนี้ด้วยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ไปดูนะผมก็จะมีการสรุปไว้ให้แล้วนะครับเป็นตัวเลขตามนี้เลยก็คือจะแบ่งออกเป็นถ้าเราผสมปูนเองแล้วใช้วัสดุ มีอิฐบล็อกกับอิฐมอญนะครับถ้าเป็นการผสมผสมปูนเองเนี่ยนะซึ่งอันนี้จะมีพวกทรายกับ ปูนเนี่ยต้องเอามาผสมกันเองนะส่วนถ้าเราใช้ปูนสำเร็จเลยเนี่ยมันก็จะไม่มีพวกทรายมาเกี่ยวข้องก็จะมีแค่สามวัสดุเท่านั้นนะครับก็จะมีตัวเลขตามนี้นะเป็นอิฐบล็อกอิฐมอญอิฐมวลเบานะครับแต่ถ้าเป็นผสมปูนเองเนี่ยจะมีแค่สองวัสดุก็คืออิฐบล็อกกับอิฐมอญเท่านั้นนะครับถ้าสมมุติว่าในเคสนี้นะ ผมจะก่อโดยวิธีการนี้คือผมจะผสมปูนเองนะครับแล้วก็ใช้อิฐบล็อกนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็ต้องมาดูที่ตารางนี้นะครับ ก็จะมีตัวเลขของอิฐก็คือ สิบสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ แล้วก็ผมต้องการฉาบสองฝั่งด้วย ซึ่งในตารางเนี้ยมันเป็นตารางของการฉาบปูนที่สองฝั่งอยู่แล้วนะครับ คือตัวเลขที่ให้มาในสองฝั่ง แต่ถ้าในกรณีที่เราแบบอยากจะฉาบแค่ฝั่งเดียวนะ ผมจะแนะนำว่าให้เอาตัวเลขนี้นะครับ ที่เกี่ยวกับการฉาบเนี่ยหารสองทั้งหมดนะครับ อย่าง ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยหารสองก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เราก็เปลี่ยนตัวเลขเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า แทน ก็คือหมายความว่าเราจะฉาบแค่ฝั่งเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้มาดูวิธีการคำนวณนะครับ ก็คือเริ่มต้นเลยนะครับ ให้ผมจะให้สร้างตารางเลยนะครับ ก็คือเอาวัสดุทั้งหมดที่เราจะใช้ก็มีอิฐปูนทรายหยาบปูนฉาบ แล้วก็ทรายละเอียดนะครับ มาใส่ แล้วก็เอาตัวเลขที่ผมบอกเนี่ยมาใส่ในแต่ละช่องของวัสดุเลย จากนั้นให้เอาจำนวนตารางเมตรที่เราคำนวณได้เมื่อกี้นะครับ มาใส่ในช่องตาราง แล้วก็เอาจำนวนตารางเมตรทั้งหมดเนี่ยไปคูณจำนวนที่ที่อยู่นะตรงตัวเลขตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นจำนวนต่อหนึ่งตารางเมตรนะครับ แต่ว่าพื้นที่จริงๆเราคือ สามสิบสอง ตารางเมตร มันจะได้เป็นจำนวนที่ต้องใช้ทั้งหมดตรงนี้ออกมานะครับ อย่าง สิบสอง คูณตัวนี้จะได้ สามร้อยเก้าสิบ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง คูณตัวนี้จะได้ หกจุดห้า ศูนย์จุดศูนย์สาม คูณ สามสิบสองจุดห้า เนี่ยจะได้ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า อย่างนี้นะครับ อันนี้คูณตัวนี้ก็จะได้ตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก คูณตัวนี้ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ จากนั้น ผมจะแนะนำว่าวิธีการสั่งจริงๆเนี่ยผมอยากจะให้เผื่อหน่อยนะครับ อย่างเช่นเราได้มา สามร้อยเก้าสิบ นะ การที่เราจะสั่งจำนวนจริงๆเนี่ยผมอยากให้เผื่อไปสัก อ่า เป็นตัวเลขกลมๆไปอย่าง สามร้อยเก้าสิบ เราสั่งเป็น สี่ร้อย ไปเลยนะครับ หรือว่าปูนก่อเนี่ยเห็นไหมมันจะออกมาที่ หกจุดห้า ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราเราไปซื้อปูนเขาไม่มีขายว่า หกถุงครึ่งอย่างนี้มันขายไม่ได้นะครับ มันเราต้องซื้อเต็มถุงเราก็ปัดไปเลยนะครับ อย่าง หกจุดห้า เราก็ปัดเป็นเจ็ดลูกไปเลยนะครับ ถ้ามันเหลือก็ดีกว่ามันขาดนะครับ ส่วนทรายหยาบเนี่ยอย่างเนี้ยก็เป็น ศูนย์จุดเก้า เนี่ยเราก็สั่งไปเลยครับ หนึ่งคิวนะครับ ต่อมาถ้าเป็นอ่าปูนฉาบก็เหมือนกันนะ แปดจุดหนึ่งสองห้า นะ ถ้าเป็นผมนะ เป็นผมเองอ่ะ ผมจะไม่สั่งแปดนะ ผมจะสั่งเป็นเก้าลูกไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเหลือเราไว้ทำอย่างอื่นได้นะ แล้วก็อย่างถ้าทรายละเอียดเนี่ย หนึ่งจุดเก้าห้า เราก็สั่งเป็นสองคิวไปนะครับ ทีนี้เรารู้จำนวนในการสั่งแล้วครับ ทีนี้เราอยากรู้เรื่องราคาละ อยากรู้เรื่องราคาก็ไม่ยาก เราก็ไปหาราคาของวัสดุของแต่ละชนิดมานะครับ อย่างเช่น อ่า อิฐเนี่ย อิฐ อ่า อิฐบล็อกเนี่ยก้อนละหกบาทนะ แล้วก็ปูนก่ออะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะหาราคามาเลยทั้งหมดปุ๊บ ทีนี้เราก็เอาราคาคูณกับจำนวนก้อนนะครับ ราคาคูณกันคูณกันคูณกันนะครับ จะได้ออกมาตามนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นราคารวมทั้งหมดสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเราใช้ในส่วนของอิฐบล็อกแล้วก็ผสมปูนเอง แต่ผมจะยกตัวอย่างอีกเคสหนึ่ง ถ้าผมบอกว่าเคสนี้ผมจะใช้เป็นอิฐมวลเบา แล้วก็ใช้ปูนสำเร็จเลย ดังนั้นเราก็ต้องมาดูว่าเราใช้ปูนสำเร็จใช่ไหมครับ แล้วก็อิฐมวลเบามันก็เป็นช่องตารางตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องใช้ตัวเลขตรงนี้ในการคำนวณนะครับ อ่า เราก็ไปดูวิธีการคำนวณเลยนะครับ ก็คือเราต้องใช้ตัวเลขตรงนี้นะ เราก็เอาแปดเนี่ยมาใส่เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มาใส่นะครับ ศูนย์จุดแปด มาใส่ จากนั้นเอาตารางเมตรทั้งหมดนะครับ มาใส่ที่ช่องนี้ แล้วก็เอาแปดคูณนี้จะได้สองร้อยหกสิบนะครับ อันนี้คูณนี่จะได้เท่านี้นะครับ ศูนย์จุดแปด คูณนี่จะได้ยี่สิบหกนะครับ จากนั้น การสั่งจริงๆเนี่ยผมอยากให้เผื่อนะ เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อแตกเผื่อหักอะไรอย่างงี้บ้างนะครับ อย่างนี้ก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบไปนะครับ อันนี้ หนึ่งจุดหก ก็เป็นสองลูกไปเลยนะครับ ยี่สิบหกเนี่ยก็ตรงๆตัวไปเลยนะ สั่งยี่สิบหกลูก จากนั้นก็เอาราคาต่อชิ้นนะครับ มาคูณกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็จะได้ราคาออกมาทั้งหมด เจ็ดพันสิบแปด บาท ก็จะต่างกับตัวใช้อิฐ อ่า อิฐบล็อกนะครับ แต่ว่าอิฐบล็อกเนี่ยต้องบอกว่าเราต้องผสม อ่า พวกปูนทรายอะไรต่างๆเองนะ มันก็จะเหนื่อยอยู่เหมือนกัน แต่เนี่ยก็ผสมเองเหมือนกัน แต่ว่ามันผสมอัตราส่วนมาให้พอดีอยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างแล้วนะครับ ทีนี้ อ่า ก็เป็นวิธีการคำนวณง่ายๆ ทีนี้เราจะรู้ทั้งจำนวนที่จะต้องสั่ง แล้วก็ราคาที่ต้องใช้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถนะครับ จะตอบได้แล้วว่า นะครับ ที่เราที่ผมบอกไปต้นคลิปว่าถ้าเราจะสั่งวัสดุเองเนี่ยเราต้องสั่งเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีเลยนี่ครับ ตามนี้เลยนะที่ผมบอก ถ้าเราจะใช้ตัวอิฐบล็อกนะ เราก็ต้องสั่งตามนี้เลย อิฐบล็อก สี่ร้อยก้อนนะ ปูนก่อเจ็ดลูกนะครับ ทรายหยาบหนึ่งคิว ปูนฉาบเก้าลูกนะครับ ทรายละเอียดสองคิว เอ้ย อ่า สองคิวนะครับ นะครับ หรือถ้าเป็นอิฐมอญก็ตามนี้เลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ อิฐมวลเบานะครับ อิฐมวลเบาก็สองร้อยเจ็ดสิบก้อนนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปูนก่ออิฐมวลเบาก็สองก็สองลูกนะครับ ปูนฉาบเนี่ยยี่สิบหกลูก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะตอบได้ว่าถ้าเราจ้างช่างเห็นไหมครับ เราจะรู้แล้วว่า จริงๆแล้วเนี่ยที่ช่างเขาเผื่อวัสดุมา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ความจริงเนี่ยถ้าเรา สั่งวัสดุให้ช่างเองเนี่ย มันจะไม่ถึงนะครับ เราก็สามารถที่จะประเมินได้ว่า เอ๊ะ งั้นเราจ้างเป็นค่าแรงอย่างเดียวดีไหม แล้วเราก็ไปสั่งวัสดุมา มันก็จะเซฟเงินได้หลักพันเลยนะ เห็นไหมครับ มันก็จะเซฟเงินได้เป็นหลักพันใช่ไหมครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการคำนวณที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถประเมินอะไรต่างๆได้นะครับ แต่ต้องบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยเป็นเฉพาะวัสดุที่ผมกำหนดมาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยหน้างานจริงในการก่อจริงเนี่ยมันจะมีพวกวัสดุอะไรเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มเข้ามา อย่างเช่นเหล็กหนวดกุ้งนะ เหล็กสองหุ่นหนวดกุ้งที่เราต้องมาเสียบอย่างเงี้ย เส้นนึงก็ไม่กี่บาทหรอกครับ เราก็อาจจะต้องไปศึกษาว่า เราต้องซื้อมาสักเท่าไหร่ อันนี้เราก็ประมาณเอาได้นะ ราคามันก็ไม่ไม่แพงมาก แล้วก็อันนี้มันก็ไม่ได้รวมในเรื่องของเอ่อพวก การก่อทับหลังหรือว่าการทำเสาเอ็นด้วยนะ เพราะว่าบางทีการทำงานจริงๆเนี่ยมันต้องทำในส่วนนี้ด้วย ถ้าเกิดมันมีเรื่องของการก่อสูงเกินไป สูงเกินสามเมตรหรือเงี้ยมันต้องมีทับลงทับหลัง หรือเป็นพวกหน้าต่างก็ต้องมีทับหลังอะไรเงี้ย อันนี้ต้องลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมไม่ได้บอกในส่วนนั้น อันนี้ผมจะบอกแค่วัสดุที่มาใช้ในการก่อผนังเท่านั้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ที่อยากจะมาแนะนำ ให้เราสามารถเอาเป็นข้อมูลในการอ้างอิง ในการที่จะไปสั่งของหรือว่าประเมินราคาต่างๆกับการจ้างอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์ในการที่เราจะสามารถเอาไปใช้ในการสั่งของมาก่อผนังหรือกั้นห้องเองได้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอสวัสดีนะครับ